รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการถกธรรมกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันแม่ครับท่านผู้ชมครับแม่เราเนี่ย ทำนายทายทักอย่างอื่นเราทายได้แต่สิ่งหนึ่งที่มันสะเทือนใจผมนั้นเหลือเกินก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะทาย มื้อสุดท้ายของแม่ได้แม่มันสะเทือนใจเหลือเกินสำหรับในส่วนตรงนี้นะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราพึงคิดอยู่เรื่อยๆกับว่าวันนี้เนี่ยเป็นมื้อสุดท้ายของแม่เป็นมื้อสุดท้ายของแม่เนี่ยเราก็จะเกิด ปาฏิหาริย์ในใจเกิดขึ้นวันนี้ผมกับอยู่กับหลวงพ่อพระพยอมเราจะมาถกธรรมกันเรื่องนี้ครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
ครับหลวงพ่อครับสะเทือนใจเหลือเกินครับ ในเราไม่รู้ว่าเรา ว่ามื้อไหนเป็นมื้อสุดท้ายของแม่ครับคุณแม่คุณพ่อ
นั้นวันแม่เนี่ยพาแม่ไปเลี้ยงก่อนนะไม่ใช่ว่าพอแม่ตายสวดศพแล้วไปเคาะลงเอานู่นเอานี่เอานั่นแม่มากินซะนะ แบบนี้ลูกคิดแบบนี้ทำสายเกินไป ควรจะให้ซะก่อนที่ท่านจะล่วงลับดับไป การให้ต่อหน้าเมื่อมีชีวิตอยู่ แล้วท่านอิ่มแล้วในมื้อที่เราเลี้ยงเนี่ยท่านก็ให้ศีลให้พรเราสิ เราถือว่าเป็นพระในบ้าน ที่สำคัญ โบราณนี่เขาเปรียบเทียบไว้ หลายอย่างโดยเฉพาะว่าพรรณนาคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เอาแผ่นฟ้าอะไรเป็นกระดาษ เอาปากกามาพรรณนาเท่าไหร่ก็ไม่จบ โอ้แต่คนเดียวนี้ให้พูดพระคุณแม่ 2-3 ประโยคตัน ซะแล้ว บางคนกลับตรงกันข้าม ไม่ยอมขอโทษพ่อแม่ด้วย ถ้าทำอะไรล่วงเกินไปแล้ว แทนที่จะสำนึกโอ้ให้ท่านสบายใจว่า เราก็รู้จักขอโทษแม่ล่วงเกินไปแล้ว นั้นใน ที่อาตมามาสังเกตดูนะ มันมีเรื่องหนึ่งที่คนมาแม่ลูกมาทำบุญที่วัดเนี่ย
ครับ
ลูกคอยจะเบรกแม่แบบรุนแรง
โอ้ยเยอะ
รุนแรง
ครับหลวงพ่อ
เอามือแทบจะตบ
โอ้ย
แขนเลย
<laughs> อ่าฮะ
เจอบ่อย
ครับหลวงพ่อ
แม่ทำไมอย่างนี้
เออ
ฟึดฟัดอึดอัด
ฮะ
กระฟัดกระเฟียด
ครับหลวงพ่อ
อึดฟัดอึดอัดใส่ ต่อหน้าพระนะ และถ้าเขาอยู่กัน2 ต่อ 2ไม่รู้บีบคอตบปาก
เออฮะ
โอ้
ครับหลวงพ่อฮะ
ขนาดอยู่ต่อหน้าพระยังฟุดฟัดอึดอัดใส่หน่อย
ก็อืม
ไม่รู้สึก ถนอมน้ำใจเลย
อืม
แม่กับบางทีน้ำตาร่วงกันนะ
โอ้ผมหลวงพ่อ
ก็ไม่กล้าว่าแต่ไม่กล้าดุลูกต่อหน้า
ครับ อ่าพระ
พระ แต่ลูกกล้าดุแม่ต่อหน้าพระ
เอากลับกัน
ครับ
<laughs> เออครับหลวงพ่อ แล้วเออมันดูเหมือนเป็นธรรมชาติหรือเปล่าหลวงพ่อที่เขาอยู่กันอย่างเงี้ย
มันธรรมชาติของคนเลว ไม่จะบอกธรรมชาติไม่ได้มันมีธรรมชาติสัก
เออ
2-3 ฝ่าย อยู่กันเฉยๆกันไม่ค่อยดูแลกัน
อืมครับหลวงพ่อ
อยู่แบบโอ้ยเอาอกเอาใจตนุถนอม
อืม
อยู่แบบ ศึกใสไล่ส่ง
อืม
ที่ว่าไล่ลูกไล่พ่อไล่แม่
อืม
เมื่อเราที่เคยเล่าใช่ไหม
ครับครับหลวงพ่อ
แม่มาบ่นบนนู่นนี่ก็ทะเลาะกับพ่อ
อ่า
ก็แม่ก็ไปตายซะสิ
โอ้
อย่างเงี้ย แล้วแม่ก็กลุ้มเครียดจะไปกระโดดน้ำแต่มีคนช่วยไว้ก่อน ยังไงยังไงนะ อยากจะบอกอะไรสักเคล็ดลับอย่างหนึ่ง คนที่ดูแลพ่อแม่ดีเนี่ยเขาเรียกบูชาไฟ ให้ถูกต้อง ถ้าบูชาไม่ถูกต้อง ไฟจะเผาเราเอง พ่อแม่นี่เป็นเหมือนไฟ ไฟนี่มันใช้ได้ประโยชน์หลายอย่างนะ เอามาต้มแกงหุงอะไรก็สุกไหมให้กินได้ทานได้ แต่ถ้า ปล่อยมันทำให้จุดไหม้บ้านไหม้เรือนไหม้เสื้อผ้า ก็หมดเนื้อหมดตัวไป เพราะนั้นการที่เราจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย เกี่ยวข้องยังไงสวรรค์เปิดประตูรับเรา เกี่ยวข้องยังไงจะทำพาสปอร์ตไปนรก ต้องคิดให้ดี บางคนเนี่ยไม่เตรียมตัวที่จะอยู่ กับพ่อกับแม่ให้เป็น ก็เลยกลายเป็นภาษาธรรมะก็เรียกแปลกอีกคำบิดามารดาและบุตรที่ไม่ดีต่อกัน
ครับ
อยู่กันเหมือนไพลี บิดามารดาไม่ดีก็เป็นไพลีของบุตร บุตรที่ไม่ดีก็เป็นไพลีของบิดามารดา คือได้เป็นศัตรูต่อกัน
ครับหลวงพ่อ
แทนที่จะเกิดมาดูแลร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน กลายเป็นไพลีกลายเป็นศัตรู
อืม
ดูสิบางคู่เนี่ยนะ
ครับหลวงพ่อ
มีฟ้องแม่ เอาเข้าคุกเข้าตาราง
โอ้ตาย
เอาอะไรต่างๆนานา ทำแบบชนิดที่ มันเหมือนกับไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน
ครับหลวงพ่อ
มันเหมือนจะเกิดมาจากไหนก็ไม่รู้
อืม
แล้วคนนี้มาเป็นศัตรูได้ยังไง อันนี้เป็นเรื่องที่ ขอฝากไว้เลยว่า ภาษาธรรมะเขาใช้คำนี้นะ เครื่องหมายคนดีเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่ยศ ติดบ่าติดดาว เครื่องหมายข้าราชการที่จะได้สีได้ขั้น เขามีดาวติดที่บ่า แต่เครื่องหมายคนดีเนี่ย นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา คนที่มีความกตัญญู มีสายเลือดกตัญญูเนี่ย เป็นเครื่องหมายของคนดี และ อยากจะบอกไว้เลยว่า ถ้าผู้หญิงคนไหนเห็น ผู้ชายคนนี้ที่เราชอบเนี่ย มันเนรคุณกับแม่ได้ ทำร้ายแม่ได้ อย่างโง่เป็นเอามันมาเป็นพ่อพันธุ์ เดี๋ยวต้องโดนมันซ้อมแน่นอน ก็ขนาดแม่มันยังทำอะ แล้วมันเราหรือจะรอดใช่ไหม เหมือนกันถ้าผู้หญิงคนใด เถียงแม่ตวาดแม่ตบตีแม่ ไอ้ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ควรจะเอามาทำแม่พันธุ์ เพราะขนาดแม่เขาเอง เขายังไม่เว้นเนี่ย แล้วก็เราเป็นใคร เขาจะไม่ทำกับเราบ้างเชียวหรือ นั้นเขาจึงบอกให้ดูกันตรงนี้ด้วย อย่าไปคิดว่าสวยอย่างเดียว แล้วคนที่สวยก็อย่านึกว่าสวยเลือกได้ แต่ถ้าสวยแล้ว เนรคุณพ่อแม่เนี่ย ยาก อามาเคยมานั่งคิดดูว่า มีข่าวข่าวหนึ่งนะ
ครับหลวงพ่อ
คุณนายคนนี้รวยมาก
ครับ
อยู่จันทบุรี ปรากฏว่าลูกๆ ผลาญทรัพย์เงินแกไปซะไม่ใช่น้อย
โอ้ย
แต่มีลูกสะใภ้
อืม
คนหนึ่ง แม่ปฏิบัติอย่างกับแม่ ดีกว่าแม่ซะอีกว่างั้นเถอะ เอาใจ อาบน้ำก็ถูหลังให้แม่ผัว
โอ้ โอ้
ข้าวปลามาป้อนมาหามาให้
โอ้โห
นอนยังเอาผ้ามาเช็ดเท้าน้ำอุ่น
ว้าว
น้ำอุ่นมา
เออ
เช็ดเท้า
ครับหลวงพ่อ
เชื่อไหม
ลูกมาเกิด
มรดก
อ่า
ลูก5-6 คนเนี่ย
อ่า
ได้มรดกไม่เท่าอีลูกสะใภ้
เอา
ลูกสะใภ้ได้มากกว่าเพื่อน เพราะว่าปฏิบัติแม่ผัวสุดยอดเลย
<laughs> ครับหลวงพ่อ
เหมือนนางวิสาขาเลย
เออ
ไฟในไม่นำออกไฟนอกไม่นำเข้า เรื่องของครอบครัวผัว อะไรเนี่ย ไม่เคยเอาไปประจาน
โอ้โห
เป็นคนดีผลที่สุด ได้มรดก
ครับหลวงพ่อ
รวมแล้วเป็น100 ล้าน
โอ้ย
เพราะว่าแกรวยมาก
ครับหลวงพ่อฮะ
เป็นเศรษฐีเมืองจันทร์
โอ้ยเหรอ
แต่เสียชีวิตไปนานแล้ว
อ๋อฮะ
แต่มาเคยรู้จัก
เมืองจันทร์ก็สวนทุเรียน
ส่วนตัวเรียนจะทำทองด้วย แต่ก่อนมันมี
<laughs> มีพลอยด้วยเหรอบ่อพลอยมีบ่อพลอยไง
อะไร มีพลอยมีบ่อพลอย
หลวงพ่อฮะฮะครับ
ก็เลยรวยมาก
ครับหลวงพ่อฮะ
เนี่ย
เนี่ย
เพราะนั้นลองคิดดูสิ แต่มีรายตรงกันข้าม
ครับหลวงพ่อ
แม่เนี่ยมีลูกสาวคนเดียว
ฮะ
พอพ่อเสียชีวิต ก็ไม่คิดมีใหม่เลย ผัวเสียไปตายไปเลี้ยงดูลูกสาวอย่างดี ส่งเรียนจบ แพทย์หญิง
โอ้ย
ปรากฏว่าพอแต่งงานได้สามี ไอ้ผัวสุขเขอแจ็คกรรมนี่ยุเมีย
ครับหลวงพ่อ
ว่าเลี้ยงแม่ไว้ก็สิ้นเปลือง
ว้ายตายแล้ว
ไล่ไปแต่นี้มันมีกฎหมายนะ
โอ้ย ครับ
ลูกเนรคุณเนี่ย
มีมั้งหลวงพ่อ
แม่สามารถไปฟ้องร้องเอามรดกคืนได้
อ๋อยกเลิก
มรดกว่าประมาณ200 ล้านนะ
โอ้ย
อยู่แถวแถวรังสิตเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
เลยไปทางธัญบุรี
ครับ
ปรากฏว่า ไปได้ศาลตัดสิน ให้เอามรดกคืน
โอ้โหสาธุ
จนกลอกเลยแต่นี้
อืม
ที่จริงเงิน200 ล้านนี่ไม่ใช่
โอ้โห
สบายเลย
ครับอ่าฮะ
เนี่ย พอเนรคุณแล้วมันเป็นเงี้ย อามาตอนนั้นเผยแพร่ที่ดังที่สุด คือจะเทศเรื่องกตัญญูเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
โดยเอาเด็กหญิงวันลียอดกตัญญู
อ่าจำได้ฮะ
อะไรมาทำสไลด์ทำเป็นภาพยนตร์
ครับหลวงพ่อ
ปรากฏว่า หนักๆเข้า เด็กหญิงวลีได้ดังมากตอนเขาแต่งงานแล้วเขาก็ยังมาพาสามีเป็นนายตำรวจมา ไหว้ขอศีลขอพร
ครับหลวงพ่อ
เราก็ให้ศีลให้พรไป
ครับ
ปรากฏว่าเรื่องวันลีเนี่ยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์
ครับ
แล้วคนจีนนะ
อืม
เขายอดเรื่องกตัญญูเนี่ย
อืม
เขาก็เชิญตัวเด็กหญิงวลีเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ไปปรากฏตัวที่จีนหลายแห่งเพื่อปลุกระดมให้เยาวชนจีนนี่
โอ้ย
เคารพพ่อแม่กตัญญูพ่อแม่
โอ้สุดยอด อืม
จีนนี่ก็จะมีนิทานเรื่องยี่จับสี่เห่า
นี่เป็นไงบ้างหลวงพ่อ
เรื่องกตัญญู24เรื่อง
อ๋อครับ
เอาไว้อบรมเด็ก
อ่าครับหลวงพ่อ
เอาเริ่มจากเรื่องสองเรื่องบอก
เอา สักหน่อยนะหลวงพ่อนะ
เรื่องแรกที่เด็กชายเมโง
<laughs> ครับหลวงพ่อ
อายุ8 ขวบ
ครับหลวงพ่อ
เขารักแม่เขามาก แต่แม่จน
อืม
ไม่สบายป่วยมุ้งก็ไม่มีจะกาง นอนยุงก็กัด
ครับ
เขาก็ไปไล่ปัดยุงหน้าแม่ ยุงก็ไปกัดขา
โอ้
เขาก็วิ่งไปไล่ปัดขา
อืม
ยุงก็มากัดหน้าอีก
อืม
ไปไปมามาไม่เอา นอนล่อยุงอยู่หน้าเตียงแม่
อืม
แล้วก็ร้องยุงจ๋ามากัดฉันเถอะ
อืม
อย่ากัดแม่ฉันเลยแม่ฉันไม่สบาย แต่นี่บ้านนี่มันอยู่ติดถนน
ครับหลวงพ่อ
ไอ้คนเดินผ่านไปผ่านมาลูกอะไรวะ มันเรียกยุงให้มากัดมัน ไม่ให้กัดแม่ เขาขึ้นไปดูบนบ้าน
ครับหลวงพ่อ
เห็นมันนอนอยู่หน้าเตียง
อืม
เรียกฝักยุงให้มากัด ชาวบ้านก็ล่ำลือกันใหญ่เลย
ครับหลวงพ่อ
ไปเข้าหูอมาตย์
อืม
อมาตย์ก็เลย ไปเล่าให้พระเจ้าแผ่นดินฟัง
ครับหลวงพ่อ
พระเจ้าแผ่นดินสมัยนั้นเนี่ย สั่งให้อมาตย์ทั้งหลาย รีบหาเด็กที่กตัญญู
โอ้โห
เข้าวัง จะส่งเสียเล่าเรียนวิชาการปกครอง
ฮะ
เมงูได้เข้าวังและพาแม่เข้ามาด้วย
โอ้ย
ปรากฏว่าจบการศึกษาหลักสูตรปกครองชั้นสูง
ครับหลวงพ่อ
ส่งไปเป็นเจ้าหัวเมืองเมืองหนึ่ง
ฮะ
เมงก็เลยได้เป็นเจ้าเป็นนายเป็นใหญ่เป็นโตเพราะความกตัญญู เนี่ยเขาจะเล่าแบบนี้
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
หลายเรื่อง
ครับหลวงพ่อ
แล้วก็มีเรื่องขำๆแปลกๆ
อืมอืม
อย่างบางเรื่องเนี่ยไม่น่าเชื่อ เอี้ยเอียงเนี่ย แม่เขาก็รักแม่มาก แม่ตายแม่ตอนป่วยเขาก็ดูแลดีแต่แม่ตายแล้วเนี่ยไปไว้ที่ฮงซุย
ฮะ
แม่ก็เป็นคนแปลกอย่างหนึ่งเวลาฝนตกฟ้าร้องฟ้าแลบแป๊บเขาจะร้องวิดวัดกระตู้วู
ครับ
เขาก็จะไปลูบหลัง แม่จ๋าหรืออย่ากลัวอ้วมมาแล้ว
โอ
แม่จ๋าหรืออย่ากลัวอ้วมมาแล้ว
้ย อืม
แม่ก็จะไม่ตกใจวิดวัด
อืม
พอแม่ตายเนี่ย คนไหนฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าครึ้มมาเขาจะวิ่งไปที่ฮงซุย
ครับ
พอฟ้าเปรี้ยงแลบเปรี้ยงเขาก็จะมือลูบฮงซุย
อืม
แม่จ๋าหรืออย่ากลัวอ้วกมาแล้ว แม่จ๋าหรืออย่ากลัว ไอ้คนเห็นเขาก็ล่ำลือ
ครับหลวงพ่อ
ไปเข้าหูอมาตย์
อืม
อมาตย์ก็ พาไป เข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดิน
ครับหลวงพ่อ
พระเจ้าแผ่นดินก็เลี้ยงดูส่งเสียเล่าเรียนวิชาการปกครองชั้นสูง
อืม
แล้วจบก็ส่งไปเป็นเจ้าหัวเมือง รัฐหนึ่งวัด ในแคว้นหนึ่งวัด รัฐหนึ่งเขาก็ได้เป็นเจ้าเป็นโตเป็นใหญ่เป็นนาย
ครับ
จะเล่าอย่างเงี้ยทั้งหมด24เรื่อง
24เรื่อง อืมครับหลวงพ่อฮะ แหม่ถ้าพูดถึงเรื่องของจีนนะหลวงพ่อ ไอ้ข้างบ้านผมเนี่ยนะ เขาบอกเขาวันแม่เขานัดหมายกันเลยนะฮะหลวงพ่อว่าเขาจะไปไหว้เจ้าแม่ <laughs> ไม่ได้ไหว้แม่อ่าฮะ
แต่ว่าเชียงเม้งนี่ก็ไปไหว้บรรพบุรุษเลยนะ
เอา
เชียงเม้ง
จริงไหมมันไม่ใช่มัน12นะหลวงพ่อใช่ไหมมันจะ12นะฮะ
ไม่ใช่เดือนอะไรเดือน4เดือน5นะมั้ง
อ่าครับหลวงพ่ออ่าครับฮะอ่า
เชียงเม้ง เมษา
ครับหลวงพ่อฮะผมก็เลยแปลกใจเอ๊ะวันแม่เดี๋ยวไปไหว้เจ้าแม่ เนี่ยครับหลวงพ่อฮะก็เป็นลักษณะของความกตัญญูกตเวทีในเพราะจริงๆแล้วเนี่ย เมืองไทยเนี่ย จุดเด่นของเมืองไทยก็คือเรื่องของความกตัญญูกตเวทีนะครับ
ก็มีส่วนมาก
ครับ
แต่ว่าจีนนี่เป็นต้นตำรับ ที่จะสร้างวัฒนธรรมกตัญญูให้เด็กอย่างชนิด เนี่ยสร้างนิทานสร้างอะไร
อืม
สร้างเล่าเรื่องเล่าไว้ปลุกใจเด็กให้อยากเป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็ ต้องรู้จักกตัญญู เขาก็เลยได้ลูกกตัญญูกันเยอะ
ครับหลวงพ่อฮะ
คนจีนเนี่ยได้เยอะ
ครับครับหลวงพ่อเพราะว่าที่หลวงพ่อกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็คือว่าเรื่องของความกตัญญูเนี่ยคือสัญลักษณ์ของคนดีเลยใช่ไหมครับหลวงพ่อ
แน่นอน ไม่รู้นะ
ฮะ
อามาเองก็น่าจะมีอิทธิพล จากการที่เกิดมาเนี่ย คิดว่า เราไม่ได้ตอบแทนท่านอายุ ยาวอายุท่านน้อย แต่ก็ได้สร้างอนุสาวรีย์ให้โยมแม่
โอ้
ไว้เป็นที่ระลึก
ครับ
เพราะว่า ไอ้ชีวิตเราเนี่ยนะ
อืม
ถ้าไม่ได้รับการอบรมมาดีๆเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
จากโยมพ่อโยมแม่บ้างเนี่ย พื้นฐานตัวนี้สำคัญมาก โยมแม่จะขยันให้ดูทำให้ดู
อืม
และผลที่สุดเราได้ขยันมาตัวเดียวนี่ก็น่าดู
อืม
และโยมแม่ได้ความขยันส่วนโยมพ่อนี่ได้ลักษณะพิเศษ เองต้องหาเงินให้เป็นตั้งแต่เด็กนะ
อืม
เพราะเดี๋ยวพ่ออยู่ หาให้เองใช้เนี่ยไม่ได้กี่ปีหรอกตอนนี้เริ่มเจ็บเริ่มป่วยเริ่มชักแก่ลงไปแล้ว ยังไงก็จะหาให้มึงกินได้ไม่นานอ่ะ
ครับหลวงพ่อ
มึงต้องหากินให้เป็น
อืม
ต้องหาเงินให้เป็น รับจ้างก็เอาเก็บส้มหล่นมะพร้าวหล่นอะไรก็แล้วแต่ อามาว่ามีอิทธิพลนะ
ครับหลวงพ่อ
จนกระทั่งบวชแล้วบางคนก็ชอบว่าพระพยอมนี่หาตังเก่งจัง
<laughs>
ถ้าหาไม่เก่งจะซื้อที่อย่างนี้ได้ ซื้อที่เนี่ยเฉพาะซื้อที่เนี่ย
ครับหลวงพ่อ
หมด 2,000 ล้านนะ
อุ้ย
แล้วสร้างอะไรแต่อะไรรวมด้วย 3,000 ล้านนะ
ครับหลวงพ่อ
ถ้าอาตมาเก็บ ไม่ใช้ ไม่สร้างบารมี
ฮะ
เอาเงินไว้ก่อน
ครับ
ป่านนี้อาตมาไม่มีไม่ต่ำกว่า 2,000 ล้าน
อืมอืมครับหลวงพ่อ
แต่ว่าสวนนี้ไม่เกิด วัดแบบนี้ไม่เกิด
ฮะ
มีแต่ 2,000 ล้านอยู่ในย่ามอยู่ในบัญชี แล้วพอตายไปแล้ว ก็มีลูกศิษย์โกงกันหมด อันนี้เสร็จเลย
ครับหลวงพ่อฮะเพราะว่าในส่วนของที่หลวงพ่อเนี่ยคือมีต้นแบบที่ดี
นั่นใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะหลวงพ่อ
ต้นแบบขยันแม่
อืม
ต้นแบบหาเงินนี่พ่อ
ครับหลวงพ่ออ่า
นี่ต้นแบบวางแผน
อืม
ให้หาเงินเป็นตั้งแต่อายุตอนนั้นเรียนป.3 ประกาศเลย
ครับหลวงพ่อ
กูจะไม่ให้เงินไปแล้วโรงเรียนนะ
เออ
มึงไปหาส้มหล่นเอาตังไปเรียนเองเสื้อผ้ารองเท้าไม่ซื้อให้สักบาทหนึ่ง
ครับอืม
แต่เชื่อไหม
ครับ
ตอนเรารับจ้างเนี่ยนะ เราได้มากกว่าที่พ่อให้อีก
อ่า
พ่อให้วัน2 บาท 3 บาท
ครับหลวงพ่อ
เราหาเองได้วันเป็น10เลยยอดเลย
<laughs> ครับหลวงพ่อฮะ อยากให้หลวงพ่อสรุปอีกครั้งครับสำหรับเรื่องของความกตัญญูอะครับหลวงพ่อครับว่าเพราะว่าเยาวชนในณปัจจุบันเนี่ยฮะ ยังเขาเรียกว่าวันนี้เนี่ยทุนนิยมอ่ะมันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นมันแกร่งขึ้นครับหลวงพ่อจน ไม่มีเวลา ที่จะดูแลพ่อแม่
เอาอย่างนี้นะ เด็กๆเอ้ยรีบติดเครื่องหมายคนดี เหมือนคนที่รับราชการตำรวจทหารก็รีบที่จะติดดาว บนบ่า เพื่อก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน นั้นใครจะคบเราร่วมทำธุรกิจกับเรา ถ้าเขารู้เราเป็นคนเนรคุณ ถ้าน้องแอนทองประสมรู้ว่าไอ้ที่ฉกเงินไป20 ล้านเนี่ย ถามว่าจะคบ มาไว้เป็นคนเก็บเงินดูแลเงินไหม ไม่มีใครอยากคบคนเนรคุณ เพราะฉะนั้นเราเกิดมานะ เราต้องการคบเพื่อนเขาบอกนกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนเนี่ยมันบินขึ้นที่สูงไม่ได้ เพื่อนเขารู้ฐานเดิมเรากำพืชภูมิหลังเรา ว่าเนรคุณพ่อแม่ เชื่อเขาคบเราด้วยความรู้สึก ระแวง พอเราระแวงเขาเขาระแวงเราเนี่ย มันจะทำอะไรสำเร็จอ่ะ แต่งงานคู่รักก็ระแวง อยู่กันด้วยความระแวงแคลงใจ ไม่ได้อยู่กันด้วยความมั่นอกมั่นใจ ว่าคนนี้เขาไม่เนรคุณใคร เขาไม่หักหลังใคร เขาไม่ทำร้ายใคร เพราะฉะนั้นคนที่ทำร้ายพ่อแม่หักหลังพ่อแม่โกงพ่อแม่ หยิบฉวยสตางค์พ่อแม่ไปกินไปใช้ ในทางอีลุยฉุยแฉก ดูข่าวไหม ว่าเอายาบ้า เอาเงินแม่เนี่ยขอแม่ไม่ให้ แล้วก็ทุบตีแม่ตายเงี้ย โทษ ฆ่าแม่ฆ่าพ่อนี่ ส่วนใหญ่ก็ประหารแม่ก็ติดคุกตลอดชีวิต เพราะฉะนั้น เว้นไว้สัก สองท่านนะ ห้ามใจไว้เลย ว่าจะไม่ประทุษร้ายท่านเด็ดขาด จะต้องทนุถนอมน้ำใจ เราเมื่อให้สุขแก่ท่าน สุขนั้นก็จะถึงเรา เขาถึงได้พูดกำกับว่าให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว อย่าให้ทุกข์กับพ่อแม่เด็ดขาดอย่าทำให้น้ำตาพ่อแม่ไหลนิดเดียว เขาบอกใครที่ทำให้พ่อแม่น้ำตาไหลเนี่ยนะ มักจะไปตายกับเรื่องอะไร น้ำท่วม ตกน้ำตายรถฟั่มน้ำจมน้ำตายเรือล่มจมน้ำตาย เพราะ โทษกรรมเวรที่ทำให้พ่อแม่ น้ำตาไหล อย่าทำนะทุกๆคนนะเด็กๆเอ้ย เจริญพร
สาธุครับท่านผู้ชมครับอย่าอ้างคำโจรนะครับว่า เนี่ยตอนโดนจับแล้วบอกว่าเนี่ยเอาเงินทั้งหมดเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่จริงๆแล้วเนี่ยอย่าอย่างนี้นะครับเพราะว่าตอนที่ท่านมีชีวิตตอนที่ท่าน ทำมาอาชีพอยู่ท่านเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ให้สมปากอย่างที่พระอาจารย์ พระพยอมได้กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะกราบนมัสการขอบพระคุณมากครับครับครับรักพ่อรักแม่มากๆนะสวัสดีครับ
เจริญพร